สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Highlight Sunday นะครับ วันนี้เราจะมาบอกจุดฟาร์มนะครับ ฟาร์ม sniper ฟาร์มกล่องที่มัน drop snipe นะครับ เป็นตึกลับแลตึกที่2นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปที่แล้วผมบอกไปแล้วว่ามีจุดหนึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับเป็นตอนท้ายคลิป คือเดี๋ยวเราอ่ะก็ต้องเตรียมของก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเราเตรียมอันนี้ไปดีกว่า มีปืน1กระบอก มีด เกาะเอาไปก็ได้มั้งไม่ต้องไปหรอก เอาไปเถอะ ผมว่าผมไปแล้ว แล้วผมก็เอาแต่ไปด้วยนะ เพราะว่า รอบที่แล้วอ่ะผมเข็ดหลาบกับหมามาก หมามันกัดผมแบบซีดมากเลยเรียกออกมาแล้วค่อยตีทีเดียวแล้วก็ระเบิดไปเคลียร์ทีเดียวแล้วก็ยาแล้วก็รถนะครับเอาไว้ขี่ไป งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกจุดไหนนะครับ เดี๋ยวรอให้ทุกคนอ่ะ รับชมกันเลยเดี๋ยวเข้าไปในเกมก่อนไปละเจอกันในเกม โอเคไปพากูไปดิขึ้นรถรุนขับไปเลยเดี๋ยวกูหลุด พาไปหน่อย
เอาไปไหนอะ
พาไปตึก
ตรงฟูตี้เชส
ฟาร์มตึกที่2โอเคตอนนี้เราก็ โอ้ค้าง โอเคตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับโอ้ค้างโอ้ โอ้ ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูนี่เอาก็ได้ บีบฮอนกูอยากแอคว่ะเอามาแล้วเดี๋ยวไม่ได้เล่น ผีไม่ไล่กูอะ
ก็ไล่กูกูหล่อกว่าแค่นั้นแหละ
เฮ้ย มานี่มานี่เร็ว
ใครๆก็อยากได้คนหล่ออยู่หรอก
มานี่มานี่เร็ว
เออเฮ้ย
เฮ้ยกูมีของดี
เออเฮ้ย
ถ้าเกิดระเบิดกูตายอ่ะ
ตายนะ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  มันเป็น PVE ไม่ตายหรอก
โอ้กูนึกว่ากูจะตายแล้ว ตึกที่2เดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมก่อนตึกที่2อยู่ตรงนี่ Sleepy Crest อยู่ตรงกลางเลยเนี่ยอยู่ในเมืองเลยเห็นปะ
อยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงตัว C เลย
ตรงข้างๆจังชั่นนะครับ ตรงป้ายรถเมล์จังชั่นลงมานิดนึงลงแถวนี้ก็ได้ลงตรงสลิปปี้เชสใกล้ๆ
ใช่ เอาง่ายคือมองไปที่safe zone ล่างเหมือนเดิมตอนแรกเรามองที่ safe zone ล่างแล้วเราไปทางนี้ใช่ไหม ตรง Devil Pass กับโลนทีใช่ป่ะแล้วทีนี้เราอ่ะมาตรงที่ Sleepy Shade ลงป้ายรถเมล์ตรงนี้แล้วเราก็เดินต่อมาตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้แล้วก็ถึง ตรงนี้แล้วก็ถึง แล้วก็เป็นเมืองอย่างนี้เลยไหนลองเข้าไปดูดิ มี snipe เปล่า
มันนิด
มี snipe อัพเปล่า
มันนิดเดียวนะครับ
ไหนมีป่ะ
ไม่มีเอาเป่าไอ้ช่อไอ้ดอบ
<laughs> ไม่มีหรอ
ไม่มีกล่องแรกก็ไม่มีแล้ว
โอ้เกลือเกินโอ้หลอกคนดูโอ้
กล่องแรกก็ไม่มีแล้ว
โดนด่าแล้วโอ้ทำคลิปอย่างนี้โดนด่าละ
โอ้โห
เออฮะโดนด่าละบอกจุดฟาร์มทำไมครับพี่ชายผมเลือกฟาร์มอะไรล่ะนี่ครับตอนนี้หนึ่งกระบอก
เออ
<coughs> เราจะมาสรุปยอดผลตอนสุดท้ายนะว่าเราได้กี่กระบอกข้างในอ่ะโอเคปะ
โอ้เจ้ากูท้อว่ะ
เป็นธรรมเนียมว่ะ
สรุปยอดผลได้เหรอ
ใช่เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าตึกเนี้ยทั้งตึกอ่ะคลิปที่แล้วอ่ะเราได้แค่5กระบอกใช่ปะ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปนี้ว่าเราจะได้กี่กระบอกไว้ถ้าเราฟาร์มทั้งตึกเลยอ่ะโอเคไหม
เก็บแต่สไนใช่ไหม
ใช่เก็บแต่สไนแล้วก็
โอ้
แค่นั้นแหละแค่สไนแหละ
แค่นั้นอะไรเพราะว่าปืนธรรมดาปืนกลพวกอะไรพวกนี้มันหาง่ายอยู่แล้วครับถ้าจะฟาร์มปืนกลไปฟาร์มนาโต้ดีกว่า
ใช่แล้วมัน ปาล์มปืนกลแล้วก็ไปขาย
ไปฟาร์มนาโต้ดีกว่าครับถ้าจะฟาร์มปืนกลอ่ะนะ
โอเค
มีเกลื่อนเลย
กล่องนี้มีหรือเปล่าเจออีกหนึ่งอันว่ะ โอเคตอนนี้เราได้มาทั้งหมด200กระบอกแล้วคุณผู้ชม
แม่ง drop AK ยับยับเลย
<laughs>
drop AK ห้าวก็บอกอ่ะ
รูฟาร์มไปนั้นให้หมดเลยนะเดี๋ยวกูขึ้นมาบนละ เราดูกล่องหลังบ้านเนี่ยเหมือนกับอันที่แล้วเลยไหมเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยไหมมีทั้งกล่องหลังนี่กล่องข้างบน เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะลองดู เดี๋ยวกูรอสรุปตรงนี้นะ
ต้องสรุปแล้วตัดคลิปเลยจบจบไม่มีเฮียแรงนั่นแหละ ไม่มีเฮียแรงนั่นแหละ
<laughs> เอาดีเดี๋ยวเทศดิ
กูเปิดกล่องไหนไม่เคยมีเฮียแรงนั่นแหละ
เอาดิเทศดิ
เออ
เอกไอ้กูได้ว่ะ <laughs> เอาดีมึงไม่ได้อะไรแต่ก็บอกเลยอะนะ
ได้แค่นี้ได้กระบอกหนึ่งได้แค่วาเซอร์
เออ ได้เสียวอยู่มีราคา
มันก็บอกว่า50,000มั้ง วาเซอร์นะ ถ้าเท่ากันมา40,000-50,000
มาเก็บ เอาไงตามธรรมเนียมไหมฟาร์มเสร็จแล้วก็ไปยิงคนเอาไหม
คือเอาจริงๆนะจุดตรงนี้มันมีอยู่จุดอีกตรงหนึ่งนะถ้าสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะไปนะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตาม
เออหรือ เราจะบอกคุณผู้ชมไปดีว่าอีกจุดหนึ่งอยู่ไหนเอาเลยไหม
โอ้อยู่ตรง
หรือตัดเป็นคลิปหน้าดีหรือตัดเป็นคลิปหน้าดีเอาไง
โคผมใบ้เลยนะว่ามันไปยากมากเลย ส่วนตัวผมอะเพราะว่ามันไปยากมากมันอยู่แบบ ไกลไกลไกลจนสุดขอบฟ้าเลย
เอา ง่ายๆคนไม่มีพรีเมียมมึงเสียตังค์วับเป็นแสน
เออใช่ไม่มีจุด warp ด้วยนะมีใกล้สุดอยู่แค่เดดวิลเล่อะครับ
จริง
ตรงนั้นอะ มันอยู่เวสต์บาวเดอร์นู่นนะครับ
คนเหล็ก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 
ข้างบนนู่นเลยอะ มาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยแล้วก็ยอมไปได้เอา
<laughs> คนเหล็กคนเหล็กคนเหล็ก คนเหล็กคนเหล็ก
เอาร้อยเอาร้อยเอาร้อยได้ไงครับเนี่ยเอา
<laughs> คนเหล็กคนเหล็ก
โอ้
หรือเราจะตัดเป็นคลิปหน้าดีหรือเราจะไปยิงคนดีวะ
อืม ต้องลองดูนะถ้าพูดกันจริงๆอ่ะ
เฮ้ยตัด
ต้องลองมาฟาร์มดู
ไปคลิปหน้าดีกว่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วบาย
มาแค่นี้นะ